เหมือนให้เก่งแข็งแรงอยู่ในวัดเนี่ยครับ
ท่านพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทุกท่านครับ
ให้เกิดความ
อย่ามาจากแม่ตะเคียนเงินแม่ตะเคียนทองหรือจะไปไหว้พระมาลัย
เหมือน
ถวายสังฆทาน
เอ อ
ขออโหสิ
ครับผมนะฮะเนี่ยก็มาขูดมันนะครับ ก็มีดอกไม้ธูปเทียนบูชา
หนูเป็นตัวแทน
การรับ
ไม่ใช่ครับ
กันครับ
อุบัติเหตุเพศภัยทั้งปวงได้หลายท่านที่มาวัดสว่างอารมณ์ส่วนใหญ่ก็จะมีจิตใจมุ่งตรงขอพรเพราะหลายคนได้ยิน
ใครจะว่ายังไงหนูก็ไม่
เที่ยวมาไหว้
เรื่องตามใจกัน
เต็มไปหมดเลยครับ
เราดูใน
นะครับ
นะฮะ
ข่าวแล้วคนนี้เราอยาก
ท่านอาจารย์
กุมาร
มาเที่ยวไง
เอที่อารมณ์ของท่านไม่รู้ว่าอาจารย์เออยู่ตรงไหน
ลูกเทพ ผมว่า
อยู่อันนี้อยู่สระบุรีค่ะ
ได้อะไรในวันนี้ขอให้ทุกท่านต้อง
อันนี้คือเลี้ยงจริงทำจริง
ใครจะข่าวโจมตีหนูยังไงหนูก็ช่างหนูไม่สน
ท่านจะไปเช่าวัตถุมงคลบนศาลาใหญ่ แล้วก็นำมาให้หลวงพ่อแป๊ะเชิญตอน
เพราะว่าหนูมาแล้ว คุณแม่
6 โมงเช้านั่นแหละให้ท่านนำพวงมาลัยมาผูกแก้
แล้วก็
น้ำแดง
เบี้ยแก้นี่ก็ตำรับตำราหลวงปู่บุญเลยนะครับไป
ใครจะว่า
ไอ้เมื่
อย่าง
อวาน 800 แล้วก็พาบุตร
มีความสุขทำมาหากินมีติด
มันเกิดขึ้นที่ตัวเราเองอันนี้เราจะไปพูดให้คนนั้นเชื่อคนนี้
แป๊ะหรือหลวงพ่อรวยพระเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์ของเราจะได้รับความสำเร็จในชีวิตฉะนั้น
ไปเห็นกระแสโจมตีแล้วมันจะพาดพิงมาถึงเราด้วยไงกันเลย จะร้องไห้หนูก็ร้องไห้แล้วไปตามกลับบ้าน
เปิดในเน็ตเปิดรอบหน้าเปิดเมื่อไหร่
บอกไม่เป็นไรที่นี่พวกเยอะ
ไม่ได้เปิดถึง3 ค่ะ
ค่ะ แต่อันนี้คือพ่อแม่ดูแล อันนี้ก็จะไม่จับ
แต่องค์มาเปิดแต่เนี้ยอย่างเดียวอันนั้นก็จะไม่เกิดพุทธคุณเท่าไหร่ครับ
ความเชื่อจริงๆนะผม
นั่ง
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับคนไทยก็
หลายวันนั่ง
เริ่มเก่งๆเริ่มโทนี่
ก็
คันนี้คิดอะไรนี้ก็เสียง
ติดตามนาฬิกาตรงอย่ามาผิดเวลากันนะครับหากท่านมาผิดเวลาท่านจะได้รับสิ่งดีๆไปไม่ครบถ้วนกันในใจได้รับความสุขได้รับบุญกุศลกลับไปวันนี้ท่านมาถึงกันแล้วเชิญท่านตักตวงบุญกุศลกันได้เลยครับ
ตอน นี้กุมารลูกเทพกำลังนั่งรำ
หรือท่านใดต้องการจะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
กุมารใหญ่ค่ะ
หรือจะนอนดวงก็เชิญครับเชิญท่านวิทย์ฉะนั้นที่วัดสว่างอารมณ์จึงมีท่านสาธุชนมา
นั่ง ผิวพรรณนี่จะไม่ธรรมดานะเราได้ยินเรา
เป็นกายสิทธิ์
และหนูก็ไม่
ไปหาหนูแต่วันนี้หนูอยากมาหาเขา
ว่าวัดเจ้าศักดิ์สิทธิ์
ให้เพื่อนออกไปเที่ยวหาที่โดนทอดทิ้งเอาไปเลี้ยงแล้วแล้วก็พากันทิ้งพากันชอบทำตามกระแสข่าวแต่ถ้าคนมีจิตศรัทธาจริงๆจะเลี้ยงดูเหมือนลูกหลานจะไม่ทอดทิ้งค่ะ